โอ้ diamond ขุด โอ้ what โยโลทุกคนกันด้วยครับอยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มี mod มารีวิวกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับ mod Roulette Ores นั่นเองนะครับซึ่ง mod นี้เป็น mod เกี่ยวกับการสุ่ม สุ่มโชคลาภโชคดีอะไรของคุณ นะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของคลิปนี้นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับปุ่ม subscribe นะฮะก็คลิปช่องนี้เป็นเกี่ยวกับเกมซะส่วนใหญ่ก็อัพทุกๆเก้าโมงเช้าของทุกวันนั่นเองนะครับเฉพาะช่วงปิดเทอมแต่พอเปิดเทอมก็จะอัพเสาร์ที่เป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับส่วนวันอื่นก็มีโอกาสที่จะอัพบ้าง นะครับซึ่งมาเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับซึ่งคำว่า roulette เนี่ย โดยหลักการของมันแล้วผมนึกรู้อย่างเดียวคือว่ามันมันมาจากคำว่า Russian roulette นั่นเองนะครับ Russian roulette ที่เขาเอาปืนปืนใส่กระสุนนัดเดียวแล้วก็ไอหมุนไอตัวอะไรตัวตัว magazine ของไอตัวปืนปืนไม่รู้แม็ก magnum มั้งไม่รู้ นะครับก็หมุนไปแล้วก็ดูว่าจะเสี่ยงดวงว่าจะโดนยิงหรือไม่โดนยิงอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่ง mod นี้ทำงานเหมือนกันเลยนะครับหลักการคิดแต่ว่าคุณสามารถกำหนดได้ว่า ไอไอสิ่งที่เราขุดไปเนี่ยจะให้มันออกมาเป็นอะไร นะครับซึ่งมาซึ่งไอ้ mod เนี้ย มีผลต่อทุกบล็อกมาเราพิมพ์ O O R E S O R E เฉยๆ นะครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มๆกันนะฮะเรามาดูกันว่า effective มันจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าอันนี้เราสามารถ config ได้ นะครับว่ามันจะเป็นยังไงเขาเรียกไงเดีย config ว่าจะให้อะไรออกมานั่นเองสมมติอันนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ไอ้อะไรในทางของ Nether Quartz มันจะไอ้นี่หรือเปล่าอ้าวโอ้ชิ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  trollfish อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ strength มันเยอะแน่นอนนะเห็นแบบนี้ผมนี่ตีไม่ไปเลยครับไอ้ตัวนี้ ผมนี่รีบวิ่งหนีก่อนเลยทับ game mode หนึ่ง game mode หนึ่งนะครับโอ้โอ้ ตกใจตกใจเอาหายเอาหายไปแล้วโอเคไม่เป็นไรนะฮะก็ นะอย่างน้อยก็เป็นหลักการบอกได้ว่าผมโชคดีโชคร้ายนะฮะเมื่อกี้ มาเรามาวางหลายๆแรกแรกกันเลยดีกว่านะฮะมา แล้วก็ทำการ game mode ศูนย์มารออยู่ไม่เป็นไร นะครับมาเราค่อยๆฮะเราอยู่ไกลๆฮะป๊กอ่าโอ้ได้เค้กแล้วก็อันนี้โอ้อ้าวน้ำแตกแล้วอันนี้เอ้ยอีกแล้วเหรอไอตัวนี้อีกแล้วโอ้ poison fish คราวนี้มันมีพิษด้วยฮะ เอา เอาปลาไปไหนคราวนี้เอาไม่รู้เลย ไม่รู้เลยคราวนี้หายไปไหนนะช่วงขี้เกียจขี้เกียจจะมานั่ง respawn respawn นะฮะมาขุดทองฮะอ่าโอเคออกมาเป็นบล็อกฮะออกมาเป็นบล็อกอุ้ยโอ้โหไม่ไม่ได้กินฮะ แล้วก็ Herobrine จากเกม what the fuck oh my god นะครับก็อย่างน้อยก็เป็นไอเดียให้นะครับว่า มันยังไง ไอตัวของ mod เนี้ยมันจะสุ่มยังไง ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้า config ของในตัว mod กันเลยดีกว่านะหลายคนไม่ชอบไม่รู้ว่าไอตัวเวลา mod เนี่ย เวลา config อ่ะเป็นหน้า จี ยู ไอ config มันอยู่กันตรงไหน บางทีเขาผลิตมาแบบว่าให้สามารถกดตัว hotkey hotbar ในในตัวของตัวเกมได้เลย แต่อันนี้ไม่ใช่มา เราจะออกกันแล้วก็ไปดู mod config กันนะครับ แล้วก็หา Roulette Ores เนี่ยครับ แล้วเราก็กด config เข้าไปครับ เนี่ยครับ ซึ่งเรามาค่อยๆอธิบายกันดีกว่าครับ อันนี้คืออัปเดต ซึ่งผมก็ไม่อยากเห็นนะฮะ non self ore drop ก็เหมือนว่า คือยังไงว่าจะ drop แร่หรือไม่ drop นะฮะวันนี้ในส่วนของ mod นี้ ส่วน Roulette Chance อันนี้คือ หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับถ้าเราคิดง่ายๆนะครับถ้าปกติ default มันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะ ปกติอันนี้คือแบบ default ของมันคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็อันนี้คือโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้เรียกง่ายๆนะ แต่ผมก็ขอปรับเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนเดิมนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่หนักกว่าเดิมอีก มา ต่อไปเรามาดู Roulette Command กันนะ กดคลิกเข้าไป อ่ะ มันก็จะมี command หลายๆอันเลยนะฮะ มาสมมติผมกด อ่ะ ย้อนย้อนอันนี้ไปนะฮะ อันนี้ tail top tail player you just murder อ่ะบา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 ไปนะฮะ ซึ่งอันนี้ใช้คำสั่งชุดเดียวกับ command block นั่นเองนะครับ คือจะเขียน command block ยังไงก็จะเป็นอย่างนั้น คำสั่งก็จะออกมาเป็นแบบประมาณนั้นเลยนะฮะ อันนี้สมมติเราเรามาสมมติทับทับ summon creeper นะฮะ เอาอันนี้แล้วกันสมมติทับ summon creeper แล้วก็เอ่อ grave power หนึ่ง custom name อันนี้ก็คือชื่อแล้วก็ชื่อว่านบนะฮะ อะไรก็สนุกสนุกไปนะฮะ สมมติผมแบบทับ tell player hello อะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะ สมมติมาผมลองสมมติลองก๊อปคำสั่งนี้แล้วกันนะครับ ผมก็กดตัวบวกเข้าไปนะฮะ มาผมขอลอกอันนี้นิดนึงนะครับ ก็สมมติว่าเอาเอาเอาง่ายๆว่ายังไง โอกาสหนึ่งในร้อยหนึ่งหนึ่งในไอเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่ผมจะพิมพ์พิมพ์สมมติอ่ะโอ้มีมีมีอะไรเต็มไปหมดเลยทับ tell ทับ tell อันนี้ใช่ไหมสมมุติว่าอ่ะทับ tell เอ่อผมสมมติ command สักอันหนึ่งแล้วกันทับ tell player player แล้วก็ปิดแล้วก็ hello hello lo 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 อ่ะอะไรประมาณนี้แล้วก็กด done อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมี hello อันนี้ออกมา เวลาผมทุบบล็อกนะครับ ก็จะสุ่มสุ่มจากพวกนี้นะครับ มีโอกาสอย่างเดียว คือคือยังไงคือมีอย่างเดียว พูดพูดยังไงดีวะ ก็เอาเอาเป็นว่าประมาณว่าหนึ่งในเนี้ยจะมีโอกาสในการที่จะออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้า text raw อันนี้น่าจะเป็น อ่า อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นคำสั่งไอที่มันขึ้นว่า Herobrine Join the Game นั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ คิดไม่ยากสำหรับ mod นี้นะครับ ก็มีหลักการคิดอะไรประมาณนี้ นั่นเองครับ ประมาณแค่นี้นะ คุณจะใส่แบบลบไอ้นี่ออกทั้งหมดแล้วก็ใส่แต่ของดีๆก็ได้ครับ ก็จะได้แบบของดีๆ อย่างเช่นผมบอกว่าผมขุด coal ได้ diamond ก็ทับ give player หรือทับอะไรแบบทำให้มัน drop ออกมาเป็น diamond อะไรแบบนี้ก็ได้ นะครับหลักการคิดแล้วก็เอาไปอันนี้ก็ใครที่แบบชอบโกงอะไรก็หนทางดีๆแล้วหรือใครที่ชอบแบบอยากโชคร้ายบ่อยๆก็ใส่แบบกวนๆเข้าไปเลยกันแบบนี้ก็ได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ mod เนี้ยหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด follow และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วคุณคิดว่าคุณจะใส่คำสั่งไหนเข้าไปใน mod นี้นะครับแต่อย่างผมนี่ผมไม่ใส่สักอย่างเพราะโดยปกติผมถนัดแบบเล่นธรรมดานั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมติว่ายังไงก็ต้องใส่ก็ผมก็จะใส่ว่าทับเทลไปอย่างเดียวก็พอนะครับขี้เกียจให้อย่างอื่นมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตสักเท่าไหร่ นะครับก็สำหรับวันนี้ผมขออำลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ